เหตุการณ์การประท้วง ณ จัตุรัสเทียนอันเหมิน ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองบนหน้าประวัติศาสตร์จีน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน มีนักศึกษาและแรงงานจำนวนมากร่วมชุมนุมในพื้นที่ เพื่อเคลื่อนไหวต่อต้านการดำเนินงานและการประกาศใช้กฎอัยการศึกของรัฐบาลจีนในเวลานั้น รัฐบาลจีนระบุว่าผู้ประท้วงเป็นกลุ่มที่ขัดขวางการปฏิรูป และได้ใช้กองกำลังเข้าปราบปรามกลุ่มผู้ประท้วง นำไปสู่การเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังคงเป็นประเด็นที่อ่อนไหวสำหรับรัฐบาลจีนมาจนถึงทุกวันนี้ ในวันนี้ได้มีการตรึงกำลังตำรวจรักษาความปลอดภัยประจำจุดต่างๆ รอบบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินและพระราชวังต้องห้าม ขณะที่บริเวณถนนโดยรอบยังคงมีผู้คนสัญจรไปมาตามปกติ ส่วนบรรยากาศในฮ่องกงและไต้หวันก็มีการคุมเข้มความปลอดภัย เพื่อเตรียมรับมือกับนักกิจกรรม บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของหอคอยจัตุรัสเทียนอันเหมินได้มีการประกาศว่าในวันที่ 4 มิถุนายนจะปิดให้บริการ ขณะที่การรถไฟใต้ดินกรุงปักกิ่งระบุว่าจะปิดทางออกสถานีที่เชื่อมสู่จัตุรัสเทียนอันเหมินทิศตะวันออกตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 มิถุนายนนี้